เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:04 น.ทั่วโลกป่วยโควิด -19 เพิ่มอีก 413,378 รายยอดสะสมรวมกว่า 108,702,398 รายสหรัฐป่วยทะลุ 28 ล้านเพิ่มมาอีก 91,956 ราย 8:18 น.หุ้นสหรัฐปิดบวกคาดหวังสภาคองเกรสสหรัฐออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพิ่มขึ้นช่วยหนุนตลาด 8:30 น.สายไหมหนองจอกคลองสามวาฝุ่น PM 2.5 พุ่งเกินมาตรฐานส่วนพื้นที่อื่นอากาศดี ล่าสุด 8:49 น.เปิดข้อมูลลับส่งนายกรัฐมนตรีคณะปราบบ่อนชงใช้ยาแรงขันน็อตข้าราชการเข้มหากเจอบ่อนทั้งผู้การและผู้ว่าราชการจังหวัดต้องรับผิดชอบร่วมกัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup